เข้ามาก็ทักทายสวัสดีเด้อ เพราะว่า อันโทรศัพท์ข้อยบ่ดีเนาะก็เลยเอาเอาไมค์มาเนาะเอาไมค์ใส่มาเนาะ สบายดีเด้อสบายดี ตอน ค่ำเนาะ พี่น้อง ใครที่เข้ามาก็ทักทายสวัสดีเด้อ เพราะว่าบ่ได้มามาไลฟ์สดอ่าด้นเลยเด้ <coughs> ถ้ายังเข้ามายังบ่กดไลค์กดติดตามก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แหน่ <coughs> ยอมรับด้วยดีว่ามีเมียแล้ว สบายดีสบายดีสบายดีทุกคน ผู้ที่เข้ามาก็ทักทายสบายดีคือเก่าเด้อ เป็นจะได้เลยเนาะ อากาศหนาวๆพี่น้องบ้านเฮาอากาศหนาว ยอมรับด้วยดีว่า ปกติก็บ่ค่อยมีคนมาเบิ่งดอกพี่น้อง <coughs> จักเป็นจั่งใดก็บ่รู้พี่น้อง สบายดี ยอมรับด้วยดีว่ามีเมียแล้ว ยอม ยอมรับด้วยดีว่ามีเมียแล้ว พี่น้อง ข้อยมีคำคมหนึ่งคำคมหนึ่งพี่น้อง ที่อยากบอกสู่เจ้าว่า ลมบ่ได้คบนะ คือเขามาหลอกเราคือหมานะตั๋วเราคือหมา เนาะ แบบเราพยายามฝ่ายเดียวนะ ก็เลยลมบ่ได้คบ สบายดี สบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ทักทายสบายดี ลืมตอบคำถามเลยเด้อ คำถามมันคืออยู่ หรือเปล่าวะ โอเค สบายดี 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 พอดีเข้ามาทักทายสบายดีเด้อ เพราะว่า <coughs> มาไลฟ์ใน YouTube พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้มาไลฟ์ดอนเด้ โอ้ ทุกคนเชื่อบ่ว่าคันข้อยไลฟ์มื้อใดนี่ข้อย ห้าวนอนตลอดพี่น้อง สบายดีเด้อ แล้วก็สิฟังเพลงไปนำนะ เพราะว่า สิเปิดเพลงไว้แล้วก็ย้านมันเข้าแล้วย้านมันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ก็เลยเปิดเพลงฟังไว้แล้วก็ไลฟ์สดไปนำนะ นะทุกคนนะ <coughs> สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี คนที่เข้ามาก็ทักทายสวัสดีด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์นานมาก ทุกคนรอแป๊บนะ ผมจะออกข้างนอก รอ รอ รอแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมจะออกข้างนอก ออกนอกก่อน รอแป๊บเดียวนะครับ จะไปข้างนอกแป๊บเดียว จะไปเข้าห้องน้ำนะ <coughs> รอแป๊บเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวผมมา รอแป๊บเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่อะ ว่าไม่ใช่ละ มันเริ่ม ไฟมันเริ่มอ่อนแล้ว สวัสดีครับทุกคน รอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว ผมมาแล้ว ผมมาแล้วครับทุกคน เพราะอากาศหนาวมากนะที่บ้านผม อุ้ย ไฟมันหาย <coughs> อืม ไม่หายได้ไงวะ ต้องหาย หายทำไง <laughs> ปิดเบืองครับทุกคน ปิดเบืองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาก็ทักทายสวัสดีด้วยนะ หรือว่ามัน หรือว่ามันสว่างไปเปล่าวะ ทุกคน สบายดี สบายดี ใครที่เข้ามาก็ทักทายสบายดีเด้อ คอมเมนต์ให้แน่พี่น้อง <coughs> โอ้ย หานอนไป ยอมรับด้วยดีว่ามีแฟนแล้ว ใครที่เข้ามาก็ทักทายสบายดีด้วยนะ ใครที่ยังจำผมได้ทุกคน ผมก็เคยมีคนดูอยู่นะ เมื่อก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้ว ตอนนี้ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนก็เคยมีคนดูอยู่แหละ นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ไง เราไม่มีคนดู เพราะช่องเราไม่ดังไง ก็เลยไม่มีคนดู ใครที่เข้ามาก็ทักทายสวัสดีด้วยนะ ตอนนี้ประมาณ อ่าหนึ่งทุ่มนะ หนึ่งทุ่มว่าสองทุ่มอะ หนึ่งทุ่มนะ หนึ่งทุ่มตรง หนึ่งทุ่มจะใกล้ถึงสองทุ่มแล้ว ใครที่เข้ามาก็ทักทายสวัสดีด้วย เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ไม่ได้เจอกัน ประมาณ เจ็ดแปดเดือนนั่นแหละ จะเข้าปีแล้วเนาะ ที่ผมไม่ได้มาไลฟ์ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ไม่ได้มาไลฟ์พูดคุยทุกคนได้ดูนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะลงวิดีโอนะ เพราะว่าในที่บ้านผมมันโคตรกระตุก โคตรกากครับเน็ตบ้านผมนะ ผมอยู่ชนบทไง แล้วก็เน็ตผมไม่ค่อยดี แล้วก็เน็ตผมไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไงวะ แรงไง ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ใครที่เข้ามาก็แวะทักทายนะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ กดไลค์หนึ่งทีนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยอมรับด้วยดีว่ามีแฟนแล้ว <coughs> ไม่ไม่ได้มาไล่นานก็ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะเราไม่ค่อยมาไล่นานไง ก็เลยไม่มีคนดูไง ก็เลยไม่มีคนดู